ทางที่ควรเดิน สุภาษิตเริ่มต้นด้วยการวางรากฐานที่ชัดเจน ชีวิตจะไปทางไหนไม่ได้เริ่มจากโอกาสหรือโชค แต่เริ่มจากท่าทีต่อปัญญาและต่อความจริง ผู้เขียนไม่ได้บอกว่าความรู้ทำให้ชีวิตดี แต่บอกว่าความยำเกรงพระเจ้าคือจุดเริ่มต้นของปัญญา มนุษย์ต้องยอมรับก่อนว่าตัวเองไม่ใช่ศูนย์กลาง และความจริงไม่ได้ขึ้นอยู่กับอารมณ์หรือความพอใจของเรา สุภาษิตพูดตรงๆว่าคนที่ปฏิเสธคำเตือนไม่ใช่เพราะไม่เข้าใจ แต่เพราะไม่อยากฟัง ผลของการไม่ฟังไม่ได้เกิดขึ้นทันที แต่ค่อยๆสะสม จนวันหนึ่งต้องรับผลของทางที่เลือกเอง นี่คือความจริงของเหตุและเป็นผลในชีวิต จากนั้นสุภาษิตบทที่2พาเราไปลึกขึ้น ไม่ใช่แค่เรื่องฟังหรือไม่ฟัง แต่คือการแสวงหาปัญญาอย่างตั้งใจ ปัญญาไม่ได้ตกใส่ใครเพราะบังเอิญ แต่ต้องการใจที่ยอมรับการสอนและพร้อมให้ความจริงปรับทิศทางชีวิต ปัญญาแบบนี้ไม่ใช่แค่ทำให้ฉลาด แต่ช่วยคุ้มครองชีวิต จากทางที่บิดเบี้ยว และจากการที่เลือกทำลายตัวเองในระยะยาว สุภาษิตไม่ได้มองความชอบธรรมเป็นเรื่องศีลธรรมแบบลอยๆ แต่เป็นเรื่องเส้นทาง ใครเดินทางไหนจะไปถึงปลายทางแบบนั้น ทางที่ดีไม่ใช่ทางที่ง่าย แต่เป็นทางที่รักษาชีวิตไว้ได้ บทที่ 3 ขยายความสัมพันธ์ระหว่างปัญญากับความไว้วางใจ ผู้เขียนพูดชัดว่าอย่าวางใจในความเข้าใจของตนเองทั้งหมด ไม่ใช่เพราะห้ามคิด แต่เพราะความคิดของมนุษย์มีขีดจำกัดและมักเอนเอียงเข้าหาประโยชน์ของตนเอง การยอมรับพระเจ้าในทุกทางไม่ได้ทำให้ชีวิตซับซ้อนขึ้น แต่ทำให้ชีวิตไม่หลงทิศ สุภาษิตบทนี้ยังย้ำว่าปัญญาไม่ได้แยกจากการดำเนินชีวิตจริง ความซื่อสัตย์ ความเมตตา การไม่เอาเปรียบคนอื่น และการรู้จักรอ ล้วนเป็นผลของปัญญา ไม่ใช่เงื่อนไขแลกพระพร ชีวิตที่ดีจึงไม่ใช่ชีวิตที่ได้มากกว่าใคร แต่คือชีวิตที่ไม่ต้องใช้ความคดโกงเพื่อไปต่อ สุภาษิตบทที่ 4 ย้ำอีกครั้งว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องของเส้นทางไม่ใช่แค่ความคิด ทางของคนชอบธรรมกับทางของคนอธรรมต่างกันชัดเจน ไม่ใช่เพราะคนหนึ่งไม่เคยพลาด แต่อีกคนไม่ยอมกลับตัว เพราะคนหนึ่งยอมให้ความจริงปรับทาง อีกคนดื้อดึงกับทางเดิม หัวใจของบทนี้คือการเฝ้าระวังใจ เพราะทิศทางชีวิตไหลออกมาจากข้างใน ไม่ใช่จากสถานการณ์ ถ้าใจหลุด ท่าที คำพูด และการตัดสินใจก็หลุดตาม สุภาษิตจึงไม่สอนให้ควบคุมโลก แต่สอนให้ดูแลใจ และเลือกทางอย่างมีสติ เมื่อมองสุภาษิตบทที่ 1 ถึงบทที่ 4 พร้อมกัน จะเห็นภาพเดียวกันชัดมาก ชีวิตไม่ได้ถูกกำหนดด้วยจังหวะดีหรือร้าย แต่ถูกกำหนดด้วยการฟังหรือไม่ฟัง การถ่อมใจหรือการดื้อดึง และการเลือกทางซ้ำๆในแต่ละวัน ปัญญาไม่ใช่สิ่งที่ทำให้เราดูเหนือกว่าใคร แต่เป็นสิ่งที่รักษาชีวิตเราไว้ได้จริง ในโลกที่เต็มไปด้วยทางลัดและเสียงรบกวน สุภาษิตไม่ได้สัญญาว่าทางนี้จะง่าย แต่ยืนยันว่าทางนี้ไม่ทำลายชีวิต และในโลกที่หลายทางดูรวดเร็ว ดูคุ้มค่าและดูฉลาด ทางที่ควรเดินอาจเป็นทางที่เงียบ ราบเรียบแต่มั่นคง และพาเราไปถึงปลายทางโดยไม่ต้องเสียตัวตนระหว่างทาง